เราพูดแทนตรงไหน
ครับ ครับกดสวิตช์ได้เลยนะครับ
เดี๋ยวตัดเจสอนมีสามชุด จับเรียงได้อย่างนี้นะ ที่หนึ่งก็สี่ที่สองสี่ที่สามสี่ สวัสดีเจ้า ขอลูกหลานทุกคนมีความสุขความเจริญเจ้า
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตายตาคือรับตายตับคือเน่าตับของพ่อคือเย็น
ยารักษามาก่อน
ต่างกันนะ ไอ้ร้าน
นัดออกกัน
กับลูกหลานญาติพี่น้องก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับก็คำปันเจระไอ นะครับที่เกียรติเป็นประธานในการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยครั้งนี้ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ
กราบนมัสการ พระคุณเจ้าและสามเณรทุกรูป กราบเรียนท่านประธาน คุณประภัสสรสุทธิ ผู้อำนวยการส่วนอำนวยการสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่สี่ สาขาพิษณุโลก และแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ดิฉัน นางสาวพิชยาพรปิตุยะ นิสิตแพทย์ชั้นปีที่ห้า
ขอลูกหลานทุกคนมีความสุขความเจริญเจ้า
จากเด็กน้อยไรเดียงสา วันเวลาที่ผ่านไป ย่อมสู่วัยที่แก่กว่า สู่โลกมายาที่สับสนไม่อยากจะให้เป็นเธอ เธอผู้ที่ไฟดี แต่สังคมทุกวันนี้ ยังต่อสู้และดิ้นรนต้องทุกทนกับมายา
คุณแม่อ้ม อินหอม เสียชีวิต สอง คุณแม่บัวเกียง วงสูง เสียชีวิต สาม คุณแม่สมบูรณ์ สุวรรณรอด ผู้วายชน สี่ คุณแม่ธิดา สืบสวัสดิ์นิติกุล ยังมีชีวิตอยู่ ห้า คุณแม่คำเต็ม หมดทุกข์ ยังมีชีวิตอยู่ หก คุณแม่คำใส สมใจ ยังมีชีวิตอยู่ เจ็ด คุณพ่ออินปัน สมใจ ยังเสียชีวิต แปด คุณแม่สมทวิน สมใจ เสียชีวิต เก้า อาจารย์จักริด สมใจ เสียชีวิต คุณยายสมบูรณ์ สุวรรณรอด ได้สมรสกับคุณตาเรียน สุวรรณรอด มีบุตรด้วยกันสองคน หนึ่ง นางทิพย์ธัญญาเทาคำลือ ประกอบธุรกิจส่วนตัว มีบุตรหนึ่งคน คือนายทัพพงษ์วงภาดี สอง นางพิกุลปิตุยะ รับราชการที่สำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่สี่ สาขาพิษณุโลก ได้สมรสกับร้อยตำรวจโท ดอกเตอร์พินิจพลปิตุยะ รองสารวัตรกองกำกับการตระเวนชายแดนที่ สามสิบเอ็ด ค่ายเจ้าพระยาจักรี จังหวัดพิษณุโลก มีบุตรด้วยกันสองคน หนึ่ง นางสาวพัชรพรปิตุยะ สอง นางสาวพิชยาพรปิตุยะ คุณยายสมบูรณ์ ตอนมีชีวิตอยู่ เป็นคนอัธยาศัยดี มีความเมตตาปราณีต่อบุคคลทั่วไป ได้อุทิศตัวเพื่อสังคมมาโดยตลอด มีจิตใจโอบอ้อมอารีต่อลูกหลาน
อุปาทวยธัมมิโน ตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติอายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง
ขอลูกหลานทุกคนมีความสุขความเจริญเจ้า